สวัสดีครับอยู่ช่อง Balthazar Channel วันนี้ผมจะมาเล่นเกม minecraft ไม่แท้ สร้างห้องอะไรเฮ้ย นี่มันอะไรวะเนี่ยใครสร้างห้องเราไม่ได้สร้างเลยนะ เราก็เพิ่งโหลดมา ลองเข้าไปดีกว่าว้าว What is that มันอะไรวะเนี่ยโอ้ minecraft
อาบอมคิดว่าบอมมันน่ารักไหม ใช่ไหม
โคตรเจ๋ง
แต่ตอนหนูดีนะ
มีกล่องตั้งมากมายกด
โอ้ไม่ว่า
ว้าวของโคตรดีไม่มีอะไรเลยอะ ไม่มีแล้วก็ว้าว
อาบอมกดไปเรื่อยๆก็ได้ไม่ต้องทำอะไรนะแค่กดไปเรื่อย
เจ๋ง มีแค่นี้เหรอ มีนี่อีก
ขอให้จริงๆขอให้เจอเถอะ อุ้ย อาบอมหนูบอกว่าอยากได้รถได้ใช้จริงอ่ะ
เชดู ไปดีกว่าไปหาถ่านหินแล้วตอนนี้เรายังไม่มีถ่านเลย ไม่น่าจออิงไม่รู้ นี่ไง เรามีของเหล็ก โคตรเจ๋ง ว้าว อยากเล่นเหล็กจังเลย ใครสร้างแมปมาเนี่ยโคตรเจ๋งเลย ตอนนี้หิวจังเลย โอ้ย เราต้องฆ่า คิติคอล เราต้องฆ่าเพื่อการดำรงชีวิตของเรา เราก็จะใส่ชุดเหล็กทั้งคลิปเลยก็ว่าได้เพราะตอนนี้ฉันหิว ตั้ง2อัน ตอนนี้เราหิวจังเลยเราต้องไปล่าอาหาร แต่แถวนี้ไม่ค่อยมีอาหารซะด้วย เราเจอเหยื่อของเราแล้ว1ตัว เก็บอ้อยก่อนมันจะมีประโยชน์ในอนาคต ใครสร้างแบบมันเนี่ยโคตรเจ๋ง แกะที่หายากที่สุดนั่นก็คือแกะสีชมพูแต่ตอนนี้เราเกิดแกะสีน้ำตาล
เอาบอลหนูเล่นแบบดีกว่าดีใช่ไหม สนุกมากเลย นะทำเลย
ชูว่าเคนเอาไว้ปลูกแถวบ้านนี่แหละดีแล้ว ถ้าผมมีคอมแล้วผมจะมาบอกทุกคนนะ ตอนนี้ข้าหิวจังเลยวิ่งไปอีก ต้องล่าเนื้อเพิ่มอีก ให้ลูกไก่มันแนวเสร็จ แกสีดำ เจ๋งดีนี่นา ทุ่งสวรรค์น่า เก็บดอกไม้ไว้ อาจจะมีประโยชน์ในอนาคต รีบกลับบ้านก่อนเดี๋ยวหลงทางอีก ธุรกิจอาหารไม่มีไม่แทบไม่มีแทบไม่ดีเลย ต้อง กินดอกไม้เป็นอาหาร ฮะ
เจ็บหนักเลยว่า ดีๆสิมันถึงเจ็บได้แล้ว
เราก็มาเอาชีวิตรอด ไข่มันโคตรเจ๋งเลย อะไรวะเนี่ย โคตรเจ๋ง โคตรเจ๋งเลยอ่ะ ชุดเราไม่มีวันแตก <laughs> ไม่มีวันแตก ผมรู้สึกว่าทั้งเกมเนี่ยผมจะไม่ใส่ชุดเพชรเพราะอะไรอะเหรอเดี๋ยวก็ไม่รู้แล้วก็รู้แหละมั้ง เดี๋ยวก็รู้แหละแต่ก็ไม่อยากใส่แล้วเพราะว่ามัน ยังไงหายากเพชร ตอนนี้กลับบ้านก็หิว อิ่มท้องเลยไปกันดีกว่า อยากล่ามอนเตอร์จัง มันไม่เชื่อใจเราเราก็จะออกจากมัน ไม่เชื่อใจกันเหรอ ไปไกลๆสมหน้าไปดีกว่า ตัดไม้ดีกว่าอย่าทำเป็นเล่นละ ทำเพื่อ ไม่เดี๋ยวเรามีไม้ในบ้าน ตอนนี้ที่ขาดก็คืออาหารเราต้องการอาหาร ดอกไม้ประทานโปรด โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ชุดไม่เป็นไรเลยอะ ถือว่าเจ๋งอ่ะ โอเค เจอแต่แกะ นั่นแกะ ไม่ใช่นะมันไม่ใช่แกะนั่นขนแกะที่วางไว้ หิว ดูเหมือนจะมืดผมไม่สน อยากล่ามอนเตอร์ออก แถวนี้มีเบอร์รี่เนี่ยเลยมันไม่มีหรอกมัน ว่ายน้ำไปมันไม่มีรองเท้าดีๆเลย เขาบอก เราไม่รู้นะ เราลืมบอกว่าก่อนหน้านี้เราอะ ยังไงดีเราไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเลยนะ เราเห็นแบบ บอกว่า เห็นป้ายว่าแต่ผมไม่ได้เอามาให้ท่านผู้ชมดูไงว่า เห็นป้ายว่า เดี๋ยวจะมีของอะไรมาให้เรื่อยๆแล้วผมก็อึ้งเลยเอาดิแล้วมันจะมีของให้ วันละ1วันแล้วแต่ว่าเขาจะให้อะไรบางทีก็ให้ของกากบางทีก็ของดี ตอนนี้ต้องการเนื้อสดๆไอ้เจ้าวัวทำไมวัววิ่งอะไรจังวะ รีบไปดีกว่าตอนนี้เริ่ม กลัวๆนิดหน่อยแล้วไปดีกว่า นี่ไปดีกว่า โปรดก้าวโปรดเอา KFC มา ได้ไก่แล้ว มืดจังเลย ไปก่อนแล้ว เดี๋ยวประชันฝีปากกันเร็วๆรีบเข้าก่อน ต้องทำอาหาร มันดูมืดตลอดเวลา เราจะไม่นอนแล้วเราเลยบอกว่าในโหมดนี้เราจะห้ามตายโดยการท้าทายตัวเอง จริงๆมันก็ไม่มีอะไรให้หรอกเราแค่จะบอกว่าไม่เราห้ามตายเฉยๆอยากมีฟาร์มจังเลย ไม่เห็นอะไรเลย รู้สึกหลอนๆนั่นแมงมุมเหรอ นอนนี่ไหนแล้วเราจะอยู่ในนี้จนกว่าจะไม่ให้ เราจะไม่นอน นี่คือฝูงดอกไม้ ที่เก็บมาทำไมก็ไม่รู้ เดี๋ยวอัดไม่นานหรอกสัก10 15 18 นาทีอีกสักพัก แค่มาเริ่มเกมหาของนี่แหละ รู้สึกน่ากลัว นอนดีกว่ารู้สึกน่ากลัว รู้สึกน่ากลัวจังเลย นี่คือคืนแรก โอ๊ยเจ็บ ชุดสะทกสถานแล้ว ชุดโซ่เกาะเยอะนั้นเนี่ยคิดว่าเกาะน้อยกว่าตอนแรกอะ ทีเดียวแตก แต่ไม่เจอดาว มันคือสไปเดอร์แมน วันนี้สไปเดอร์แมนฉันจะมาหาแกเพื่อจะมาจะกำจัดแก ไอ้สไปเดอร์แมนนายได้ตายลงในมือของข้า และข้าจะประกาศว่าข้าคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด นั่นแหละล่าอาหาร เก็บขโมยหมด
มีรอโฆษณาเพื่อหนูจะ จำได้ เพราะว่าตอนนั้นหนูต้องการคนดีอะ ระวังบ้านที่หนูเลยอะ เดี๋ยวค่ะ บอกให้ทุกคนเลย เราไม่ได้มาหาใช่ไหม เราว่าหนูจะ
เดี๋ยวสักพักก็ คนหลอนเลย ไม่หลอนหรอกเกือบโดนบ้านแล้ว ฮะ
หลับมาแล้ว
อยากกินผัดอยากกินชาไทย
ผัดซีอิ๊วไม่กินเหรอ
อยากกินแต่ไม่เอาให้หนูกินสักที เดี๋ยวคลิปแค่นี้แค่มาเปิดคลิป